ปราเมตามติดชิด กระชัน กวางพันล่อเล่นเอยเพ่นพยองเอย ถ้ายัง กวางเยืองชำเลืองเออมองเอ ยโลดลำพองย่อย่อล่อลามินเอย พระแลเล็งเพ่งพิษผิด สังเกตทรงเดชจับซ้อนศาสตร์เอยพาดคันสิ้นเอย หน้าโอเหนียวด้วยพลัง ทั้งกา ยินเอยถูกกวางดินวางวายกลายเป็นมารเอย